กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมผานเงินผานทอง
กลับบ้านผอมแน่มึง
ไปดูแค่นี้พอแล้วกลับบ้านได้แล้วเสียดายตังค์
จ่ายค่าเข้าตั้งคนละร้อย
<laughs>
สามคนสามร้อยไม่ได้มาธรรมดานะจ๊ะวันนี้ที่กะซื้อล้างซื้อผลาญนู่นค่ะคนถือกระเป๋านู่นพี่อ้อยมีบุญแล้วกูไม่ต้องตัดเองซื้อเลยง่ายกว่า
ใช่ตัดเองก็ไม่สวยขี้เหร่ซื้อดีกว่าสวยกว่าตั้งเยอะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะเอาสองชุดนี้ค่ะตอนแรกมีแค่เท่านี้นะคะพอเห็นกูจะซื้อคุยใหญ่เลยค่ะเผื่อมีอีก
ถ้าสองชิ้นขึ้นไปลดห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือไม่ให้กูต่อนั่นเองนะคะแม่ค้าบอกว่าสองชิ้นขึ้นไปลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่ากูตัดเองอีกกูไปซื้อชุดเด็กมา
อันนี้สี่เก้าอันนี้
อันนี้ตุ๊กตานะคะไม่ใช่ลูกเทพนะคะ
ตัดชุดให้สวยแบบนี้บ้างสิ
ก็กูตัดไว้เก็บเองกูไม่ได้ตัดไว้ขายอีผัว
<laughs>
ในขณะกำลังเลือกแม่ค้าบอกว่ารับประกันค่ะไม่เหมือนกันสักอันหนึ่งเพราะว่าอันไหนเหลือก็จับใส่อันนั้นนะคะ
ทำไมไม่หัดประหยัดเหมือนกับผัวเธอบ้างฮะ
ทำไมอ่ะไปกินถังข้าวหมูสิไปข้างล่างอ่ะไปไปดิ
<laughs> ดูดูเข็มขัดผัวเห็นไหมขาดแล้วขาดอีกผัวยังไม่รู้จักเปลี่ยนเลย
คุณ คนไม่ได้โฟกัสที่เข็มขัดโฟกัสที่
<laughs> แค่ร้านแรกก็ปาเข้าไป
ขา
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้ว
แล้วตังหามาทำไม
เขาเลย
โอ้ให้เลือกโอ้ยอันนี้น่ารัก
อันนี้ของแถมเหรอครับ
ของแถมค่ะ
ไม่อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้เห็นเมียชอบแล้วจะเป็นลมเนี่ย
เออมีแถบไหมคะ
นั้นดมไปแล้ว
ชุดละร้อยน่ารักมากอันนี้ตัดเองหรือเปล่าคะ อ๋อของมือสองนะคะตัดสวยกว่ากูตัดอีก
เขาจะตัดเองหรือเขาจะเอามาจากไหนจะอยากรู้ไปทำไมล่ะจ๊ะจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ออกไป
น่าสมควรด่าไหมคะ
<laughs> และก็ซื้อไปอีกห้าร้อยบาทด้วยความตัวเล็กของแม่ค้าเธอบังแม่ค้ามิดเลยเนี่ย รู้หรือยังว่าใครไซส์ไหน
เอากูไปทำเสาตกน้ำมันเลยไหม
<laughs>
เปลี่ยนสัญชาติให้ลูกสาวด้วยการซื้อลูกตานะคะทุกคู่สามร้อยค่ะถามลดได้ไหมแม่ค้าบอกไม่ลดแล้วค่ะต่อเท่าไหร่ก็ไม่ลดนะคะไม่เป็นไรค่ะจำไว้นะเธอ special price แล้วนะซื้อมาก็สามร้อยขายไปก็สามร้อยค่าที่เท่าไหร่จบรู้เรื่อง
อยากได้ลูกตาตุ๊กตาสีเดียวกับตามาดามอะครับสีตาฝ้าฟางอะครับอยู่ตรงไหนครับ
เอออันนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วค่ะ
<laughs>
นะคะปิดเทอมค่ะคุณแม่พาคุณลูกมาซื้อรองเท้าหนูคะหนูรองเท้าไซส์นี้เหรอเล็กกว่าตีนหนูหรือเปล่าลูก
ละลานผัวคนเดียวไม่พอละลานชาวบ้านอีก
เอาก็ขออนุญาตแล้วแม่บอกว่าไม่ขัดข้องค่ะ
ระวังเถอะแม่ลูกเขาเรียกเทศบาลมายิงยาสลบใส่
สัตว์อีกแล้วค่ะ
จำได้ไหมตอนที่ไปเวียดนามที่สนามบินน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ด่านตรวจสัมภาระคนน่ะ
เออ
ของฉันเนี่ยรปภเนี่ยเขาเอาไอ้ที่ว่าสแกนเหล็กอะสแกนจากไหล่ลงลงมาข้างล่าง
อืม
แต่ฉันเห็นของเธอเขาสแกนยันหัวเนี่ยปาดอย่าเอ๊ะ
ไม่ไงซุกยาไว้ข้างบนหรือเปล่า
เออ เธอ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 แม่ค้ากำลังแพ็คของอ่ะเร็ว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 
อ๋อโอเคโอเค
มันมันข้างเดียวเองอ่ะต้องอีกเออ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  เออ very good นั่น <laughs> หลักฐาน
แม่ค้ามีกิฟดำ <laughs> แม่ค้าไม่มีกิฟดำอ่ะเอาเอาเอาทำอะไรเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะพอดีผมมันหลุดบ่อยอะค่ะ
อยู่ในผมป่ะคะ
เอาเอาเอาออกมาหมดแล้วค่ะ
แล้วหมดไปอีก สามพัน บาท
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลนะคะ
ตายแล้วว่ะนึกว่าเป็นอีเวนต์เล็กๆนี่มัน Exhibition Hall แล้วนะเนี่ย
ก็ปีละครั้งอะมึงมาก็มาไม่มาก็ไม่ได้ซื้อ
ปีละครั้งอะไรเมื่อสามเดือนที่แล้วเธอก็ซื้อ
ก็ปีละครั้งของแต่ละอันไง โอ้ ของสมน้ำหน้าคุณ
เอองั้นไม่ซื้อแล้วกลับเลย
เอากลับเลยเหรอ go home เลยเหรอแม่ค้าบอกว่าความใฝ่ฝันอันสูงสุดคือ
ใช่
MadamPam
<laughs>
ถ้าเกิดมึงไม่ซื้อนี่คือแบบว่าอยู่หัวนะยี่ห้อนี้คือที่ฉัน love สั่ง body แถมถุงเท้า
แล้วจ่ายตังค์เขายัง
โอ้ยโอนเร็วค่ะ โอนเร็วค่ะ
โอ้โหแม่ค้ากลัว MadamPam ไม่ได้รับความสะดวกสบาย
ไม่ใช่หัวเข่ากูเสื่อมเดี๋ยวเดินต่อไม่รอดเพิ่งแวะร้านแรก อ่าเดี๋ยวเราจะเลือกน้องนะคะว่าตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะ
เอ๊ะ เอออันนี้เนี่ยรหัสสินค้าหรือราคาจ๊ะ
ทำไมเหรอ เออรหัสสินค้าค่ะ
<laughs> เอออันนี้เอามาวางเฉยๆหรือซื้อเลยจ๊ะ
อ๋อเอามาวางไว้เลือกแต่ถ้าเลือกไม่ถูกก็เอาหมด
<laughs>
ขอเดินเดินเดิน walking ก่อน walking dead <laughs> ฮะ
ภาษาอะไรจ๊ะอังกฤษเหรอจ๊ะ
ก็ walking ไง walking ธรรมดาไม่ได้ก็ต้อง walking dead เพราะว่าอะไรวิ่งหนีเออน่ารักอันนี้คือแบบว่าเข้ารอบนะคะ
<laughs>
ค่ะ อะไรเหรอ
ถ้าไม่มีเงินเหลือยามแก่เป็นความผิดเธอ
อ๋ออันนี้ซื้อผ่อน ซื้อผ่อนกับอีออนศูนย์เปอร์เซ็นต์
<laughs>
นี่น้องเขาเป็นแบบว่าตุ๊กตามาใหม่ Dolly House นะคะน่ารักแบ๊วๆนะคะเราก็
ซึ่งไม่เหมาะกับเธอเลยเธอต้องแบบตุ๊กตาวูดูถึงจะเหมาะ
กะว่าไม่ให้กูด่าสักวันหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมคะใจร้าย
<laughs> นะฉันเห็นเมื่อก่อนเธอชอบเล่นตุ๊กตาพันเชือกแล้วก็เอาเข็มแทงไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อ๋อกูแทงมึงคนเดียวเนี่ยแหละค่ะคุณบิ๊กขา
<laughs>
โดนแน่ โอ้ยสวัสดีค่ะตายแล้วเอาลูกมาด้วย
โซจูค่ะ
โซจู
นี่เธอไม่รู้จักพี่เขาเหรอพี่เขาเป็นคนดังนะเจ้าของรายการกระจกหกด้านนะไม่รู้จักเหรอ
แรงมาก
กูด่าแทนแฟนคลับเลยค่ะเจ้าของกระจกหกด้านซะที่ไหนล่ะอีผัว
ใช่เหรอจ๊ะฉันจำผิด
ไม่ใช่รายการบ้านเลขที่ห้า
<laughs>
โอเค
เฮ้ยแล้วนี่หมื่นเจ็ดพันบาทเลยนะเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
ซ้อมไลฟ์สดขอรับบริจาคยาบั้นปลายเอาไว้แกล้งนอนติดเตียงด้วย
รับบริจาคค่ะ
<laughs> บริจาคไปรักษาเหรอจ๊ะ
ซื้อต่อค่ะ <laughs> ถ้าใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูนะคะที่ Dolly House นะคะเขามาไกลจากเกาหลีเลยนะคะไม่รู้เพิ่งขายกูได้คนแรกหรือเปล่า
<laughs> นี่คือการถ่ายรูปแบบโพสท่าร้องขอชีวิตอย่าตีฉันเลยอย่าตีฉันเลย
ขอบคุณค่ะมาเลย
ไม่คิดว่าจะมาสูงมากขอโทษ
อ๋อใช่ไหมครับเปรตวัดสุทัศน์ค่ะ
<laughs> อืม
น่ารักทุกตัวนะ
อืม
ซื้ออีกดีไหมอ่ะ
พอเถอะจ้ะ
<laughs> พอเถอะ
เออเก็บตังไว้ใช้ยามแก่เธอขอร้องพลีส
ก็เมื่อตะกี้ไงซ้อมตายแล้ว
เออแล้วก็ซื้อไปอีกสองตัวหมื่นเจ็ดพันบาทหมื่นเจ็ดพันบาทได้ยินไหมว่าหมื่นเจ็ดพันบาทหมื่นเจ็ดพันบาทฮะ
อ๋อ
<laughs> ทำไมไม่ตอบโต้อะไรหน่อยล่ะจ๊ะผัวอยากโดนด่า
เจ็บคอ
<laughs> นี่เองสินะที่เขาเรียกว่าดีว่ากับดีวิว <laughs>
แม่ค้าคะแมงมุมตัวละเท่าไหร่คะ อ๋อไม่ขาย
อะไรนะไม่ขาย
ก็ไอ้ที่กูจะเอาอะไม่ขาย
แม่ค้าเขารู้ว่าเธอไม่มีปัญญาซื้อนี่เขารักษาหน้าเธอนะเนี่ยพอบอกราคาไปก็ไม่ซื้อเนี่ย
ตั้งแต่มาเนี่ยมึงหยุดกัดกูได้แล้วยัง ฉีดยาพิษสุนัขบ้าไหมคะคุณมิตร
<laughs> โอเคจ้ะ
<laughs> เนี่ยน้องน่ารักมากดูดิที่นี่เขาขายชุดนะตอนแรกอะทำเป็นไซส์คน
อืม อ่า
ผ้าเหลือเลยมาทำไซส์ตุ๊กตา
<laughs>
<laughs> ซื้อแล้วรองเท้าน่ารักมากอะไรที่ทำเองได้กูก็ทำอะไรที่ทำไม่ได้กูก็ซื้อจบ
เออเธอเธอเธอ
อะไร
ฉันอยากลองฟังเสียงกันเนี่ยเปิดให้หน่อยสิ
อ่าแม่ค้าครับปลั๊กอยู่ตรงไหนคะหรือว่าเป็นบลูทูธ อ๋อเป็นบลูทูธนะคะตอนอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จจบนะ
<laughs> เออ <laughs> และเมียผมก็ซื้อรองเท้าไปอีกห้าคู่หนึ่งพันบาท
แล้วไงมาแหวกแหวกหารองเท้าถุงเท้าไซส์หนึ่งทับหก
อ่าฮะ
ไม่มี
แล้ว
แม่ค้าสงสารให้น้องหมีมาตัวหนึ่งขอบคุณนะคะ แม่ค้าเป็นแฟนคลับเห็นหมีไหมคะ
<laughs>
<laughs> เห็นมีนู่ไม้เห็นมีนู่ไม้เห็นมีนู่บางไม้น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และเมียผมก็ซื้อตุ๊กตาตัวนี้อีก ห้าพัน บาทนะครับ
อันนี้น้องเขาน่ารักนะ คุณแม่
โอ้ ย
คุณแม่อุ้ยเขาซื้อมาเป็นหมื่นนะเธอหลอกผัวก่อนผัวจะได้บอกว่าถูกค่ะซื้อมาหมื่นแปดนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่ง เก้าพัน ไม่ใช่เหรอครับ
เออก็ก็ลดราคาเหลือห้าพันน่ารักน่ารักเพราะว่าน้องไปเนี่ยยืนกับเพื่อนนะไม่เข้าพวกเพราะอีบายชอบแย่งซีนหัวโตบังน้องหมดเลย
MadamPam ก็ซื้อสองตัวนี้ไปอีก สองหมื่น บาท ยังไม่โอ้ <laughs> ตายแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ
เมือง
อะไรจ๊ะ
ตำนานใหม่ หัวไม่แตกตอนนี้หัวจะแตกแล้วค่ะ
และก็ซื้ออีกตัวหนึ่ง
ตัดสินใจไม่ได้จริงๆรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดมากทำอะไรไม่ได้
ฉันไม่รู้จะเทศนาเมียยังไงแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดล่มจมก็ล่มจมไปด้วยกันละกัน
คุณคะ
ทำไมจ๊ะ
เอาบ้านไปผ่อนได้ไหมคะไปขายต่อได้ไหมคะ แล้วค่อยผ่อนเอา
และซื้ออีกห้าตัว อีก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ค่ะขอบคุณค่ะ thank you
รู้จักอาการถังแตกไหมจ๊ะ
เออไม่รู้จักค่ะการถังแตกรู้จักแต่หนมถังแตกเพราะตอนนี้พร้อมแดกแล้วค่ะ
<laughs>
อ่าและแล้วเราก็ซื้อรองเท้าแล้วก็วิกเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ที่มาเดินงานตุ๊กตาเนี่ยปาเข้าไปสามชั่วโมงแล้วไม่บ่นเหนื่อยสักคำไปทำงานกับผัวเนี่ยยี่สิบนาทีบอกเหนื่อยกลับบ้านเอือด
เดี๋ยวกูจะฟ้องแม่มึง
<laughs> เออแล้วก็ซื้อไปอีก สองพัน บาท
แม่แม่คะรีบจ้างหนูมานะคะก่อนหนู <laughs>
แล้วก็ซื้อไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
เรียกกูเหมือนเรียกหมา
โอ้ยใคร
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็น หกพันค่ะ
แพงนะคะ
แม่ถูกมาก
เมื่อกี้เพิ่งซื้อไปไม่ถึงหกพันค่ะ
แม่แม่แม่สี่พันห้า
ไม่เอาค่ะได้ตัวสองพันสองตัวแล้วคุ้มแล้วค่ะ
เอ้ยเพื่อนห้าพันแม่ขอห้าพัน
โอ้แม่ถ้าถ้า
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรค่ะไว้นี่แหละค่ะ
Full set นะคะ
โอ้มีทุกอย่างมีอยู่ใต้ full set แม่
คือมีชุดชุดก็พันสองแล้วแม่
ถ้าไม่เอาชุดได้ไหมคะ
ไม่เอาชุดหนูให้ห้าพัน
ค่ะเพราะตัดเองสวยกว่าค่ะ
อ๋อใช่แม่เขาเก่ง
<laughs>
แล้วก็ซื้อไป ห้าพัน บาท
ไม่มึงอันนู้นด้วยตัวละสองพัน
อันนั้นอะไร
มาดามน่าจะนานค่ะเชิญ
เออ
มีเก้าอี้ประจำตำแหน่ง
ไม่ได้มาเอามาให้พี่แพมเอามาให้คุณวิทย์
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าพอนั่งเสร็จปุ๊บชักเก้าอี้ออกหงายหลังเลยนะ
แม่ซื้อไปเลยแม่กลับไปบ้านนะแม่ก็ตัดชุด
เอ่อถ้าซื้อบ้านใหม่ให้ MadamPam MadamPam จะซื้อค่ะเพราะตอนนี้บ้านไม่มีที่ยืนแล้วค่ะอ่าล่าสุดมีน้ำตากามเทพมา present
น้องจะร้อง
อ่าน้องจะร้องไห้อ่าน้องเป็นหวัดน้ำมูกไหลด้วยน้ำมูกไหลด้วยฉันว่าจินตนาการกูลดแล้วนะแม่กูลดกว่าค่ะหาทำยิ่งกว่า MadamPam น้ำตากามเทพก็ feel ว่าแบบว่าพองอนผัวแล้วแบบเธอลูกร้องเดี๋ยวฉันไปให้นมบดก่อนนะฉันไปให้นมลูกก่อนนะเอออย่ากวนฉันลูกร้องแล้ว
รับไหมคะ
ไม่เอาค่ะไม่รู้จะเอาไปทำไม
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่รับหนูให้
โอ้แต่ยัดเยียดให้เลยค่ะจัดไปขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
น้ำตากามเทพนะคะ
อันนี้
ทำพิธีมอบแล้วหนึ่ง
อันนี้ผู้ผลิตอันนี้ผู้
อ๋อผู้ผลิตใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณวิทย์เห็นคิดว่าวิกวาปลับยัดจมูกแล้วค่ะ
จำหน่าย
และก็ซื้อไปทั้งสิ้น
<laughs>
หนึ่งหมื่น บาท เฮ้ย
ฮะ
พอได้ด้วย
ตาปิดแล้วนะ
<laughs> ไม่มีอะไรจ้ะ
แม่แม่ร้านนี้นะบริการดีมากเพราะร้อนเงิน ใกล้วันที่หนึ่งเอาไปจ่ายค่าหวย
<laughs>
ขายยันถุงเก้าสิบเก้าบาท กล้าขายกูก็กล้าซื้อ <laughs> คุณวิทย์จ่ายตังค์ไหมค่ะ ปวดหัวกับร้านนี้มากคือแบบฟีลว่าร้อนเงินมาก
กามา
<laughs> ขอบคุณด้วยค่ะแม่พี่ขอบคุณ
นมค่ะ
ยอมใจมากขายยันถุง
รบกวนถ่ายรูป
อะไรทำอะไร
กูทำน้ำหอกหน้าร้านเขา
เออ
แม่แม่แม่
โอ้ตายแล้วดูแลดีมาก
แม่
เออเช็ดยันรองเท้านะคะ
แม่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 มือแม่
อ่า
เออ
อ๋อ ทำของเขาเปียกไปหมดแล้วค่ะ
มีคนบอกว่าเธอเธอดูคนนั้นสิช็อปจนเยี่ยวแตกเลยเห็นไหม
เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนแล้วหนึ่งซื้อครบหมื่นหนึ่งบังคับกูถ่ายรูปด้วย ยังเอาไม่หมดเดินยังไม่ทั่วเลยอ่ะก็หิ้วไปก่อน <laughs> หิ้วไปเรื่อยๆ ตอนเรากลับมาเอาของแม่ค้าเขาก็เซอร์ไพรส์
อ่า
ไม่ต้องขนกลับเกาหลีแล้วแถมให้หนึ่งอันหนึ่งวิก
<laughs> โอ้
thank you
thank you ขอโทษครับ sorry ขอโทษครับ
thank you ค่ะ
ผมไม่รู้แล้วครับว่าเมียผมใช้เงินเท่าไหร่แต่คลิปนี้ผมปิดเลยแล้วกันผมไม่ไหวแล้วครับสภาพจิตใจผมรับไม่ได้นางเมียผมยังช็อปไม่เสร็จเลยนั่น
ก็เดี๋ยวค่อยไปเปิดถุงกันที่บ้านนะว่าซื้ออะไรบ้าง
ไม่ต้องเปิดแล้วรำคาญ